สวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังอยู่กับ KruJeab Podcast คำศัพท์ฟังก่อนนอน EP 2 และในวันนี้เราจะมาแชร์คู่คำศัพท์ที่มีความหมายภาษาไทยเหมือนกันเลย แต่ในภาษาอังกฤษกลับใช้ต่างกัน จะมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของ KruJeab ใครอยากย้อนกลับไปฟัง EP 1 สามารถคลิกที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปฟังกันค่ะ มาดูคู่แรกค่ะคำว่า silent และ quiet ทั้งคู่เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว แปลว่าเงียบนะ แต่เป็นความเงียบที่ต่างกันค่ะคำแรกนะคำว่า silent อันเนี้ยหมายถึงเงียบสนิท ก็คือเป็นความเงียบที่ไม่มีเสียงใด ๆ เลย เช่น การไม่มีเสียงพูดคุย หรือเสียงใด ๆ ในสถานที่นั้นๆ เลย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ The room was completely silent after the announcement. แปลว่าห้องเงียบสนิทหลังจากที่มีการประกาศค่ะ ส่วนอีกคำนะคำว่า quiet อันนี้ก็แปลว่าเงียบเหมือนกัน แต่เป็นการเงียบสงบ หมายถึงการมีเสียงเบา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสียงเลย แต่เสียงจะเบามาก หรือไม่มีความเคลื่อนไหวที่เสียงดังเลย เช่น She enjoys reading in a quiet room. แปลว่าเธอชอบอ่านหนังสือในห้องที่เงียบสงบค่ะ มาดูอีกหนึ่งคู่นะคะคำว่า convince และ persuade คำแรกคำว่า convince แปลว่าทำให้เชื่อค่ะ หมายถึงการทำให้ใครบางคนเนี่ยเชื่อหรือยอมรับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดหรือความเชื่อของเขา เช่น He convinced her to believe in his plan. แปลว่าเขาเนี่ยทำให้เธอเชื่อในแผนการของเขา ส่วนคำว่า persuade ที่มีความหมายว่าโน้มน้าวหรือชักชวนเนี่ย จะหมายถึงการชักชวนหรือทำให้ใครบางคนเนี่ยตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เป็นการกระตุ้นให้เกิดการกระทำไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น She persuaded him to join the club. แปลว่าเธอเนี่ยโน้มน้าวชักชวนให้เขาเข้าร่วมสโมสรค่ะ มาดูคู่ที่ 3 ค่ะ อันเนี้ยหลาย ๆ คนน่าจะคุ้น คือคำว่า study และ learn ทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะแปลว่าการเรียนรู้ทั้งคู่เนาะ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ มาดูคำแรกค่ะคำว่า study ที่แปลว่าศึกษาหรืออ่านหนังสือ จะหมายถึงการใช้เวลาในการทำความเข้าใจ หรือเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างตั้งใจ เช่น การอ่านหนังสือ การท่องจำ การฝึกฝนเพื่อที่จะได้มีความรู้หรือทักษะในเรื่องนั้นค่ะ เช่น He studied hard for the final exam. แปลว่าเขาอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อสอบปลายภาค ส่วนคำว่า learn ที่แปลว่าการเรียนรู้ จะหมายถึงกระบวนการที่ได้รับความรู้ ทักษะ หรือความเข้าใจ ซึ่งเป็นผลมาจากการศึกษา ประสบการณ์ หรือการฝึกฝน เป็นผลลัพธ์ของการศึกษา หรืออาจจะเกิดจากการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิต เช่น She learned to play the piano when she was a child.
ก็คือหมายความว่าเธอเรียนรู้การเล่นเปียโนตั้งแต่เด็กค่ะ คู่ที่ 4 ค่ะ sympathy และ empathy sympathy อันนี้หมายถึงความเห็นใจ ก็คือการที่เรารู้สึกสงสาร หรือเห็นใจต่อสถานการณ์ของผู้อื่น เป็นการรู้สึกถึงความทุกข์หรือปัญหาของผู้อื่น แต่ไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงอารมณ์ที่เขากำลังเผชิญ เช่น She expressed her sympathy to the grieving family ก็คือเธอแสดงความเห็นใจต่อครอบครัวที่กำลังโศกเศร้า ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะคำว่า empathy ความเข้าอกเข้าใจ คำนี้จะหมายถึงการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง โดยสามารถรู้สึกถึงอารมณ์ที่เขากำลังเผชิญได้ ราวกับว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยค่ะ เช่น He showed empathy by listening to his friend's problems without judging ประโยคนี้ก็หมายถึงว่าเขาแสดงความเข้าอกเข้าใจด้วยการรับฟังปัญหาของเพื่อนโดยไม่ตัดสิน คู่ที่ 5 ค่ะ teach instruct ทั้งคู่เนี่ยแปลว่าสอน แต่คำว่า teach เนี่ยจะเป็นการสอนซึ่งหมายถึงกระบวนการที่กว้างขวางในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะ หรือข้อมูลให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตาม เช่น การสอนนักเรียนในห้องเรียน หรือการแนะนำวิธีการทำอาหาร ยกตัวอย่างประโยคนะคะ She loves to teach children new things หมายถึงเธอเนี่ยชอบสอนเด็กๆ ให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ส่วนคำว่า instruct แปลว่าให้คำแนะนำค่ะ ก็จะหมายถึงการสอนหรือให้คำแนะนำอย่างเป็นทางการ และมีโครงสร้างชัดเจน มักจะเกี่ยวข้องกับการให้คำสั่ง หรือชี้แนะขั้นตอนเฉพาะเจาะจง เช่น He instructed the team on how to complete the project แปลว่าเขาให้คำแนะนำทีมเกี่ยวกับวิธีการทำโครงการให้เสร็จ คำที่ 6 ค่ะ คำว่า guarantee และ warranty คำว่า guarantee จะหมายถึงการรับประกัน หมายถึงคำมั่นสัญญาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้น หรือผลิตภัณฑ์มีคุณภาพที่กำหนด เป็นการให้ความมั่นใจต่อผู้ซื้อ เช่น We guarantee that this product will last for 5 years แปลว่าเรารับประกันว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งาน 5 ปี ส่วนคำว่า warranty การรับประกันสินค้า จะหมายถึงการรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าผลิตภัณฑ์จะได้รับการซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่ หากมีปัญหาภายในระยะเวลาที่กำหนด เช่น The car comes with a 3-year warranty แปลว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการรับประกัน 3 ปีค่ะ ส่วนคู่ที่ 7 คำว่า hard และ difficult คำว่า hard เนี่ยแปลว่าความยากในทางกายภาพค่ะ หมายถึงสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพ หรือความพยายามอย่างมาก เช่น งานที่หนักหรือต้องใช้แรง ยกตัวอย่างประโยคนะคะ This box is hard to lift ก็คือกล่องเนี้ยยกยากจัง ส่วนคำว่า difficult จะหมายถึงความยากในทางจิตใจหรือทางอารมณ์ค่ะ ก็คือหมายถึงสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามทางจิตใจหรืออารมณ์อย่างมาก เช่นในการแก้ปัญหาที่ยุ่งยาก หรือสถานการณ์ที่ซับซ้อน เช่น The math problem is difficult to solve แปลว่าโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยแก้ยาก คู่ที่ 8 ค่ะ house home house บ้านหรือที่อยู่อาศัย หมายถึงสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารที่เป็นที่อยู่อาศัยของบุคคลหนึ่งๆ เน้นที่โครงสร้างทางกายภาพ เช่น They built a new house in the suburbs แปลว่าพวกเขาสร้างบ้านใหม่ในชานเมือง ส่วนคำว่า home จะเป็นบ้านในเชิงของอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ก็คือจะหมายถึงสถานที่ที่บุคคลเนี่ยรู้สึกสะดวกสบาย ปลอดภัย และมีความเป็นตัวเอง ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่โครงสร้างทางกายภาพ แต่อาจจะรวมถึงความรู้สึกผูกพันด้วย เช่น Home is where the heart is ก็คือบ้านคือที่ที่หัวใจอยู่ คู่ที่ 9 ค่ะ job และ career คำว่า job งานหรือหน้าที่เฉพาะ จะหมายถึงตำแหน่งงานหรือการจ้างงานที่เฉพาะเจาะจง เป็นงานที่ทำเป็นประจำ หรือมีระยะเวลาที่กำหนด เช่น She got a new job as a teacher แปลว่าเธอได้งานใหม่เป็นคุณครู ส่วนคำว่า career อาชีพ จะหมายถึงเส้นทางการทำงาน หรืออาชีพที่บุคคลทำในระยะยาว มีความหมายครอบคลุมถึงความก้าวหน้าในวิชาชีพ และความมุ่งมั่นในการทำงานนั้น เช่น He is pursuing a career in medicine แปลว่า เขากำลังมุ่งมั่นในอาชีพด้านการแพทย์ ส่วนคู่ที่ 10 listen hear listen เนี่ยแปลว่าฟัง จะหมายถึงการตั้งใจฟังเสียง หรือใส่ใจกับสิ่งที่ได้ยิน เป็นการกระทำที่ตั้งใจทำเพื่อรับรู้ และทำความเข้าใจกับเสียงหรือข้อมูลที่ได้รับ เช่น Please listen carefully to the instructions แปลว่า กรุณาฟังคำสั่งอย่างตั้งใจ ส่วนคำว่า hear ที่แปลว่าได้ยิน จะหมายถึงการรับรู้เสียง โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือโดยไม่จำเป็นจะต้องสนใจ เป็นการรับรู้เสียงในเชิงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เช่น I can hear the birds singing outside แปลว่าฉันได้ยินเสียงนกร้องอยู่ข้างนอก ส่วนคู่ที่ 11 ค่ะคำว่า jealous และ envious jealous อิจฉา หมายถึงความรู้สึกกลัวที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่เรามี หรือความเชื่อว่ามีคนอื่นพยายามจะแย่งชิงสิ่งนั้นไปจากเรา เช่น He was jealous of his friend's close relationship with the boss แปลว่าเขาอิจฉาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเพื่อนกับเจ้านาย ส่วนคำว่า envious อิจฉาริษยา หมายถึงความปรารถนาที่จะมีสิ่งที่คนอื่นมี เป็นความรู้สึกที่อยากได้สิ่งของ ความสำเร็จ หรือคุณสมบัติที่คนอื่นเขามี เช่น She was envious of her sister's success แปลว่าเธออิจฉาความสำเร็จของพี่สาวของเธอ ส่วนคู่ที่ 12 ค่ะ Abandon, desert คำว่า abandon แปลว่าละทิ้ง จะหมายถึงการละทิ้ง หรือปล่อยให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ข้างหลัง มักจะเป็นการกระทำที่ถาวร หรือเป็นการตัดสินใจที่เป็นกลาง ไม่ได้เน้นไปทางลบ เช่น The family had to abandon their home during the flood. แปลว่า ครอบครัวต้องละทิ้งบ้านของพวกเขาในช่วงน้ำท่วม ส่วนคำว่า desert ทอดทิ้ง หมายถึงการละทิ้งที่มีความหมายในทางลบ โดยเฉพาะการละทิ้งใครบางคนหรือบางสิ่ง ในเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ยกตัวอย่างประโยคเช่น The soldier was accused of deserting his comrades. แปลว่า ทหารถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งเพื่อนทหารของเขา ส่วนคู่ที่ 13 ค่ะคำว่า annoyed และ irritated คำว่า annoyed รำคาญ จะหมายถึงความรู้สึกไม่สบายใจ หรือหงุดหงิดเล็กน้อย เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการถูกรบกวน หรือขัดจังหวะเล็กน้อย เช่น I was annoyed by the constant noise from the construction site. แปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกรำคาญเสียงดังที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจากไซต์ก่อสร้าง ส่วนคำว่า irritated ที่แปลว่าหงุดหงิด จะหมายถึงความรู้สึกไม่สบายใจที่รุนแรงกว่าคำว่า annoyed มักจะเกิดขึ้นจากการรบกวน หรือปัญหาที่ต่อเนื่อง และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่น He was irritated by the repeated interruptions during the meeting. แปลว่าเขารู้สึกหงุดหงิดจากการถูกรบกวนบ่อยครั้งระหว่างการประชุม คู่ที่ 14 ค่ะคำว่า nervous และคำว่า anxious คำว่า nervous หมายถึงการประหม่ากังวล ก็คือความรู้สึกที่ไม่สบายใจ หรือประหม่ามักจะเกิดขึ้นชั่วคราวและไม่รุนแรงมาก เช่น ก่อนการแสดงหรือการสอบ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ She felt nervous before giving her speech. เธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวสุนทรพจน์ ส่วนคำว่า anxious กังวลใจ กระวนกระวาย จะหมายถึงความกังวลใจที่ลึกซึ้งกว่า และต่อเนื่องกว่า มักจะเกี่ยวข้องกับความกังวลที่รุนแรงและยาวนาน เช่น He was anxious about the results of the medical tests. ประโยคนี้แปลว่าเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับผลตรวจทางการแพทย์ คู่ที่ 15 ค่ะ Price, cost. Price แปลว่าราคา จะหมายถึงจำนวนเงินที่ต้องจ่าย เพื่อซื้อสินค้าหรือบริการใด ๆ เป็นตัวเลขที่กำหนดโดยผู้ขาย เช่น The price of the new phone is quite high. ราคาของโทรศัพท์ใหม่เนี่ยค่อนข้างจะสูงเลย Cost ต้นทุนหรือมูลค่าที่ต้องจ่าย จะหมายถึงมูลค่าที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา หรือความพยายามเป็นต้น เช่น The cost of living in the city is higher than in the countryside.
หมายถึงค่าครองชีพในเมืองเนี่ยจะสูงกว่าต่างจังหวัด คู่ที่ 16 recollect remember recollect ระลึกถึง นึกถึง จะหมายถึงการพยายามนึกหรือระลึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต เช่น She tried to recollect the events of that day. เธอพยายามนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ส่วนคำว่า remember จำได้ จดจำ หมายถึงการจดจำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น โดยอาจเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม เป็นการระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมา เช่น I remember meeting him at the party. ฉันจำได้ว่าเคยพบเขาที่งานเลี้ยง คู่ที่ 17 ค่ะ travel journey คำว่า travel การเดินทาง เป็นคำทั่วไปที่ใช้ในการพูดถึงการเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น การเดินทางด้วยเครื่องบิน รถ หรือการเดินทางท่องเที่ยว เช่น They love to travel around the world. หมายถึงพวกเขาชอบเดินทางรอบโลก ส่วนคำว่า journey การเดินทางที่มีความหมายหรือต้องใช้เวลา จะหมายถึงการเดินทางที่มักมีความหมายมากกว่า และต้องใช้เวลานานกว่า อาจจะเป็นการเดินทางที่มีความสำคัญ หรือเป็นการเดินทางที่มีความหมายในเชิงจิตใจ เช่น The journey to the top of the mountain was challenging but rewarding. หมายถึงการเดินทางไปถึงยอดเขาเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่า คู่ที่ 18 ค่ะ wish และ hope wish แปลว่าปรารถนา จะหมายถึงการปรารถนาหรือความต้องการบางสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ หรือยากที่จะเกิดขึ้น เป็นการหวังในสิ่งที่ยากที่จะเป็นจริงค่ะ เช่น I wish I could fly like a bird. แปลว่าฉันปรารถนาว่าฉันจะบินได้เหมือนนก ส่วนคำว่า hope แปลว่าหวัง จะหมายถึงการคาดหวังหรือปรารถนาที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เป็นความหวังที่มีโอกาสเป็นจริงได้มากกว่า เช่น I hope it doesn't rain tomorrow. ฉันหวังว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก มาถึง 2 คู่สุดท้ายค่ะ allocate และ assign คำว่า allocate จะหมายถึงจัดสรร แบ่งปัน ก็คือการแบ่งปันหรือจัดสรรทรัพยากร หรือความรับผิดชอบเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The manager allocated funds for the new project. หมายถึงผู้จัดการจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการใหม่ ส่วนคำว่า assign จะหมายถึงการมอบหมาย ก็คือการกำหนดงานหรือบทบาทเฉพาะให้กับบุคคลหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น She was assigned the task of organizing the event. เธอถูกมอบหมายให้จัดการงานอีเวนต์นั่นเอง มาถึงคู่สุดท้ายของคลิปนี้แล้วค่ะ คำว่า end และ terminate End สิ้นสุดหรือจบ จะหมายถึงการจบสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามธรรมชาติ หรือกระบวนการที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The movie ends with a surprising twist หมายถึงหนังจบลงด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ส่วนคำว่า terminate สิ้นสุด ยุติอย่างกระทันหัน จะหมายถึงการยุติสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเจตนา หรืออย่างกระทันหัน มักใช้ในบริบทที่ต้องการย้ำความตั้งใจ หรือการหยุดอย่างทันที ยกตัวอย่างประโยคเช่น The contract was terminated due to breach of terms หมายถึงสัญญาถูกยกเลิกเนื่องจากการละเมิดเงื่อนไข เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคำศัพท์ที่ KruJeab นำมาฝาก ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ว่า EP ต่อไปอยากให้ KruJeab แชร์คำศัพท์หัวข้ออะไรอีกบ้าง ที่สำคัญอย่าพลาดชมคลิปอื่นๆของ KruJeab เพราะช่องนี้มีสาระดีๆอีกเพียบ
Open Durian. Yay!